ท่านนฤชาโฆษาศิวิไล
ท่านนายอำเภอกลัวว่าจะหมดก่อนเวลาค่ะลงจากเขางานบุญเบิกฟ้าแล้วก็ นี่ก็จะเป็นกลุ่ม โอท็อปภายในอำเภอเราค่ะ ถาวรที่ธรรมชาติ
นี่กี่วันเนี่ย จัดกี่วัน
ครับช่วงนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
แต่วันที่ 10 มาแล้ว
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์
เข้าร่วมประกวดนะคะของพวกเราชาวอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะคะเป็นผ้าผูกอัคนีลายดอกฝ้ายคำนะคะซึ่งในวันนี้นะคะเราก็จะได้เห็น
ต่างนะครับกำลังเดินชม กิจกรรมหรือว่าบูธสินค้าโอท็อปนะครับแล้วก็นิทรรศการที่จัดไว้นะครับสำหรับปีนี้ครับ
ด้านหน้าเวทีแล้วนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับพวกเราชาวอำเภอเฉลิมพระเกียรติก็ได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดของเรานะครับได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมดอกฝ้ายคำบานที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติในปีนี้ครับ
กราบเรียนท่านนฤชาโฆษาศิวิไล ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ กับผมนายสัตรินคูณประโคนนายอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ในนามของคณะทำงานจัดงานและประชาชนทุกหมู่เหล่าขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ท่านกรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดงานประเพณีดอกฝ้ายคำบานที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติประจำปี 2567 ในวันนี้
อำเภอเฉลิมพระเกียรติพวกเราทราบกันดีนะครับเป็น พื้นที่ที่เป็นดินแดนอารยธรรมของโบราณ แล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อ ในระดับโลกก็คือปราสาทพนมรุ้ง ที่ตั้งอยู่บน ภูเขาไฟที่ดับสนิทแล้ว และ พบว่าโดยบริเวณใกล้เคียงกับพื้นที่ปราสาทหรือเขาพนมรุ้งแห่งนี้มีต้นฝ้ายคำเป็นจำนวนมาก และต้นฝ้ายคำนี้จะออกดอกบานในช่วงเดือนมกราถึงกุมภาพันธ์ของทุกปี ดอกฝ้ายคำที่พี่น้องรู้จักกันดีในนามของดอกสุพรรณิกา เวลาออกดอกจะเป็นสีเหลืองอลาม ทำให้เขาพนมรุ้งเป็นดั่งภูเขาทองคำ บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์แล้วผมขอเปิดงานประเพณีดอกฝ้ายคำบานที่เฉลิมพระเกียรติประจำปี 2567 ณ บัดนี้ครับ